ผักหวานป่าผัดไข่ใส่แหนมนะครับจานนี้มามามาอร่อยกันนะครับสำหรับผักหวานผัดไข่นะครับ ก็ได้ผักหวานป่ามานะครับ มีเพื่อนนำมาให้นะครับ ใจดี <laughs> ดีนำมาให้นะครับ เป็นผักหวานป่านะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมใบมันสีเข้มนะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่าก็คือผักหวานในเขานะครับ ในเขาในภูสูงนะครับสำหรับผักหวานป่าชนิดนี้ครับผม
ผักหวานป่านะครับ ก็มีผู้ใจดีนำมาให้นะครับ ปกติเป็นเมนูแกงผักหวานเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะทำแบบภาคกลางนะครับ อาหารตามฤดูกาลจริงๆนะครับ ก็คือผักหวานป่านั่นเองนะครับ เอามาจากป่าจริงๆนะครับ ผักนี่ครับผมวันนี้ก็จะนำมาเด็ดก่อนที่จะปรุงอาหารนะครับ
ก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับผักหวานป่าชนิดนะครับผมเป็นผักหวานป่าที่อยู่ในเขานะครับ ใบสีเข้มนะครับ ใบใหญ่นะครับ ก็นำมาเด็ดใบเขาก่อนนะครับ ก้านไม่เอานะครับ <laughs> ก้านมันแข็งนะครับ และอีกอย่างชนิดนึงนะครับผมเป็นผักหวานป่าอีกเช่นกันนะสีเขียวอ่อน อันนั้นเป็นผักหวานโคก หรือว่าเป็นเขาที่เตี้ยๆนะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่นำมาเพาะปลูกได้แล้วก็เป็นเชิงพาณิชย์นะครับสำหรับผักหวานประเภทนั้นนะครับสำหรับประเภทนี้นะครับก็คือผักหวานเขียวสีเขียวเข้มนะครับ อันนี้มีความคุ้นเคย เพราะว่าตอนสมัยยังเด็กเนาะพ่อแม่เคยพาขึ้นเขาแล้วก็ไปเก็บผักหวานชนิดนี้มาครับผมมาทำแกงนะครับ ก็เป็นแกงใส่ปลาร้าใส่ไข่มดแดงนะครับ แต่วันนี้ไม่มีไข่มดแดงเนาะเราก็จะเอามาผัดนะครับ เอามาผัดแบบภาคกลางนะครับผมก็เด็ดแบบนี้นะครับ เอาใบเขาออกแล้วก็เอาก้านทิ้งนะครับ เพราะว่ามันจะเกะกะเวลารับประทานนะครับ ก็ไม่สะดวกในการรับประทานก้านแข็งนะครับ ก็จะมาเด็ดรูดนะครับ รูดเอาใบอ่อนแล้วก็ยอดก้านทิ้งไปนะครับสำหรับผักหวานที่เราเด็ดนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ไงครับผมก้านเราไม่เอาเนาะเราทิ้งไปเลยนะครับ
นี่คือก้านของเขาไม่เอา มันแข็งกินไม่ได้นะครับ นี่คือใบของเขาที่เด็ดแล้วนะครับ พร้อมที่นำไปล้างนะครับ ผักหวานป่านะครับ
เพื่อความสะอาดนะครับผมผักทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าได้มาจากไหนนะครับ ต้องนำมาล้างก่อนนะครับทำความสะอาดเพื่อความมั่นใจ เพื่อความปลอดภัยในการรับประทานผักของเรานะครับ ก็นำมาล้างให้สะอาดจนคิดว่าพอใจแล้วก็เอาผักหวานพักไว้นะครับ ให้น้ำสะเด็ดก่อนนะครับสำหรับผักหวานที่เราล้างน้ำนะครับ ผมพร้อมที่จะไปปรุงอาหารแล้วนะครับ เครื่องปรุงเมนูนะครับผมสำหรับอีกอย่างหนึ่งก็คือแหนมเป็นแหนมหมูแท่งๆนี่นะฮะเอามาบี้บี้บี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเอาออกจากถุงพลาสติกนะครับ เตรียมไว้สำหรับแหนมหมูนะครับ ก็ให้รสชาตินะครับ เพิ่มเติมเข้าไปสำหรับการผัดผักหวานวันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นความคิดอยากจะรับประทานของคนทำเองนะครับ ผมสำหรับใส่แหนมวันนี้ครับเป็นแหนมหมูนะครับ ก็บี้บี้บี้ให้แตกกระจายก่อนแล้วก็เตรียมไว้นะครับสำหรับแหนมหมูนะครับสำหรับเครื่องผัดนะครับ บางท่านอาจจะใช้เป็นกระเทียมตำอย่างเดียวนะครับ แต่วันนี้ต้องการความเผ็ดแซ่บก็เลยใส่พริกไปด้วยนะครับตำพริกกระเทียมเตรียมไว้นะครับสำหรับเป็นเครื่องผัดผักหวานวันนี้นะครับผมผัดผักหวานวันนี้ก็เราจะใส่ไข่นะครับ วันนี้เตรียมไว้ ไข่ไก่3ใบหรือ3ฟองนะครับสำหรับใส่ผัดผักหวานจานนี้นะครับผมผักหวานเตรียมไว้นะครับ พร้อมแล้วนะครับที่เราจะ ไปผัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหวานแหนมหมูที่เราบี้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ พริกกระเทียมตำแล้วก็ไข่ไก่3ใบนะครับ ก็เปิดแก๊สนะครับ ตั้งกระทะนะครับ วันนี้แล้วก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะครับสักเล็กน้อยแล้วก็ตามความเหมาะสมนะครับแล้วแต่ชอบนะครับพริกกระเทียมตำนะครับ ลงไปในกระทะ แล้วก็ไป ผัดเจียวกับน้ำมันในกระทะก่อนนะครับสำหรับพริกกระเทียมที่เราตำไว้นะครับผมก็ตอกไข่ลงไปนะครับ ทั้ง3ใบเลยนะครับตอกไข่ลงไปนะครับ แล้วก็ ทำการผัด เคล้ากับพริกกระเทียมที่เราผัดนะครับผม จนกว่าไข่ไก่จะสุกนะครับผมสำหรับไข่แล้วก็พริกกระเทียมที่เราผัดรวมกันนะครับ ไข่สุกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่แหนมที่เราบี้ไว้นะครับ ลงไปนะครับ ไปผัดเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันกับไข่และพริกกับกระเทียมที่เราเจียวให้หอมเลยนะครับ ผัดเคล้ากันก่อนนะครับ จนไข่สุกนะครับสำหรับไข่แล้วก็แหนมหมูนะครับ แล้วก็จะปรุงรสด้วย ผงปรุงรสนะครับ ให้ความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรสด้วยนะครับ เพิ่มความอร่อยนะครับ แล้วก็ผัดเคล้าอีกครั้งหนึ่ง ให้เครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ เข้ากันนะครับ และแล้วก็ผักหวานที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงในกระทะเลยนะครับสำหรับผักหวาน อันนี้แล้วแต่บางท่านจะลวกน้ำให้สุกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะผัดเลย วันนี้ขอผัดเลยนะครับ ก็เลยเป็นผักหวานอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ยุบ ก็เลยผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผักหวานจะสุกหรือยุบนะครับ กระทะคงอาจจะเล็กนะครับผมก็ผัดไปจนกว่าสุกแล้วครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละครับ ผักหวานก็จะสุกเร็วนะครับ ใช้เวลาผัดไม่มากนะครับ ไม่นานนะครับสำหรับผักหวาน ผัดไข่ใส่แหนมนะครับ ก็ สุกแล้วนะครับ พร้อมที่จะ ตักเสิร์ฟลงจานเลยครับผักหวานป่าอาจจะคุ้นเคยในการทำเมนูเนาะจะเป็นแกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดใส่อะไรต่างๆนะครับ ก็วันนี้ ฉีกแนวฉีกเมนูครับผมมาเป็นผัดดีกว่านะครับผมเป็นผักหวานป่าผัดไข่ใส่แหนมนั่นเองนะครับ ก็ให้รสชาติอร่อยฉีกไปจากตำรับเดิมๆนะครับสำหรับเมนูจากผักหวานป่านะครับ
ผักหวานใช่ว่าจะแกงใส่ไข่มดแดงได้อย่างเดียวนะครับ เอามาผัดก็ได้เช่นกันนะครับ จานนี้ ผักหวานผัดใส่ไข่ใส่แหนมนะครับผมมาชิมดูก่อนนะครับ อร่อยขนาดไหนก็เหมือนผัดผักนั่นแหละครับผม ก็อร่อยรสชาติให้ความ เป็นผัดผักผัดผักนะครับนั่นก็คือผักหวานผัดไข่ใส่แหนมนะครับ เคี้ยวกรุบๆนะครับ ของเนื้อผักหวานแล้วก็ อร่อยไข่แล้วก็อร่อยแหนมนะครับผม รสชาติเป็นกับข้าวกับข้าว หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผม อร่อยครับ